3 ความลับที่ทำให้ขี้ยางหรือยางก้อนถ้วยมีกลิ่นเหม็นในช่วงฤดูแล้ง และก็กลิ่นเหม็นรุนแรงมากกว่าในช่วงฤดูฝน และหลายคนก็มีปัญหาค่ะว่าทำสวนยางทำยางก้อนถ้วยแล้ว โดยเฉพาะในช่วงนี้ในช่วงที่ยางเริ่มที่จะใบยางร่วงจนกระทั่งปิดกลีบนี่ทำไมกลิ่นยางนับวันยิ่งกลิ่นเหม็นนะคะครูพิศมัยมี3ความลับที่จะนำมาบอกนะคะ อันแรกก็คือเกี่ยวข้องกับการทำงานของจุลินทรีย์ค่ะ โดยเฉพาะอากาศร้อนแรงอย่างนี้ค่ะ จุลินทรีย์นี่เป็นการกระตุ้นการทำงานจุลินทรีย์อย่างดีมากค่ะ จุลินทรีย์ก็จะไปกินอาหารที่อยู่ในน้ำเซรั่มก็คือพวกคาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดแก๊สไข่เน่ามากนะคะ ความลับที่2ก็คือการที่ใน ยางก้อนถ้วย จะมีส่วนที่เป็นเนื้อยางก็คือหลังจากที่เราหยอดกรดเป็นเนื้อยางอยู่ แล้วก็ส่วนที่เป็นน้ำยางคือน้ำเซรั่มค่ะเขามีจุลินทรีย์อยู่ หรือว่าบางคนค่ะไม่หยอดกรดอันนี้ก็ทำให้ จุลินทรีย์เข้ามากิน ส่วนที่เป็นแป้งและน้ำตาลไขมันโปรตีนก็ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นได้นะคะนี่แหละเป็นความรู้ที่จะมาบอกค่ะว่าในช่วงที่ยางที่ใกล้จะปิดเกรดเนี่ยการใช้ การทำงานของจุลินทรีย์ไปโดนสภาพอากาศที่เหมาะสมโดยเฉพาะอากาศความร้อนมากๆเลยอันนี้เขาทำงานได้ดีก็ปล่อยแก๊สอย่างหนึ่งเรียกว่าแก๊สไข่เน่าค่ะทำให้เกิดกลิ่นเหม็นมากๆเลยนะคะและอันที่3ก็คือไปใช้กรดซัลฟูริกค่ะกรดซัลฟูริกหรือว่ากรดกำมะถันตัวนี้เขาจะมีส่วนประกอบของสารตัวหนึ่งเรียกว่าซัลเฟอร์เมื่อหยอดเข้าไปในน้ำยางไปทำปฏิกิริยาจะทำให้เกิดกลิ่นเหม็นได้เพราะเขาจะปลดปล่อยแก๊สไข่เน่าขึ้นมานะคะทางแก้ไขก็คือให้เปลี่ยนจากกรดกำมะถันไปเป็นกรดฟอร์มิกนะคะกรดฟอร์มิกที่ใช้อันนี้จะแก้ปัญหาได้ค่ะและรวมทั้งอันตรายต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนหรือว่าเกิดขึ้นกับต้นยาง การใช้กรดฟอร์มิกก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ค่ะกรดฟอร์มิกใช้ที่ความเข้มข้น 3-5% ซึ่งใช้ กรดปริมาณน้อยมากโดยที่ถ้า 3% ก็ใช้ น้ำกรดฟอร์มิก 94% เอามาแค่ 160 ซีซีมาผสมกับน้ำ 5 ลิตรหรือว่า ถ้าเรา ใช้ 5% เราก็ใช้กรดฟอร์มิก 260 ซีซีผสมกับน้ำ 5 ลิตรนะคะก็จะช่วยได้ค่ะทำให้น้ำยางจับตัวได้หมดนะคะ โอกาสที่จะมีพวกเศษยางหลงเหลือในน้ำเซรั่ม มีน้อยมากค่ะถ้าเราใช้กรดฟอร์มิกเห็นว่าน้ำเซรั่มเป็นสีใสนะคะนั่นหมายถึงว่ามีการจับตัวได้ดีจับตัวได้หมด นอกจากจะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นก็ยังทำให้ ยางก้อนถ้วยไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะอันนี้ช่วยลดปัญหาได้เลยนะคะ การที่ ปล่อยให้ยางมีกลิ่นเหม็น อันนี้ส่งผลเสียมากเลยนะคะ อันแรกก็คือรายได้ค่ะ เรานำไปขายบางที่นะคะเขาไม่รับซื้อเลย บางร้านเขาจะบอกไม่เอาละ ยางที่มีกลิ่นเหม็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับคุณภาพของยางด้วยนะคะ เมื่อเวลาเขาไปทำผลิตภัณฑ์ ก็ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นติดไปที่ผลิตภัณฑ์ด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ อันที่สองก็คือมีผลต่อสภาพแวดล้อม เป็นที่รังเกียจของชุมชนนะคะ เกิดกลิ่นเหม็นมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเกิดจากแก๊สไข่เน่าค่ะ ส่งกลิ่นไปโอ้ แทบจะปวดหัวเลยนะคะ อันนี้ไม่มีประโยชน์เลยค่ะ และที่สามก็คือส่งผลเสียต่อวงการอุตสาหกรรม แล้วก็เศรษฐกิจของประเทศค่ะ เพราะว่ายางที่มีกลิ่นเหม็นเนี่ย อันนี้ทำให้คุณภาพของยางแย่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความยืดหยุ่น ความเหนียว หรือว่าการแข็งตัวนะคะ อันนี้เกี่ยวข้องมากๆเลย พอเราเอานำไปจำหน่ายเนี่ย เขาก็จะมองว่ายางจากประเทศไทยเป็นยางคุณภาพแย่ เดี๋ยวนี้นะคะ เขาสามารถมีการตรวจสอบได้ค่ะ โดยเฉพาะมีมาตรการของ EUDR ที่จะตรวจสอบได้ว่ายางที่ไม่ดีมาจากสวนไหน ถ้ายางที่เขาได้ทำให้ผลิตภัณฑ์ไม่ดี เขาก็จะตีกลับมาที่สามารถที่ไปตรวจได้ว่ามาจากสวนไหน อันนั้นค่ะจะเกิดผลเสียกับเจ้าของสวนยาง ทำให้ต่อไปเอาเมื่อนำยางไปขายก็จะขายยางไม่ได้ราคาดี หรือว่าไม่รับซื้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลเสียกับเจ้าของสวนยางเองเลยค่ะ เพราะฉะนั้นกลับมาทำยางที่มีคุณภาพดีกว่าค่ะ โดยที่อันแรกก็คือหยอดกรดค่ะ ต้องหยอดกรดนะคะ อย่าทำยางไม่หยอดกรด อันนี้ไม่ได้เลยค่ะ โดยเฉพาะในเขตแห้งแล้ง อุณหภูมิสูง ความร้อนต่างๆ จะไปกระตุ้นทำให้เกิดกลิ่นเหม็นได้นะคะ และอันที่สองก็คือเลือกใช้น้ำกรดค่ะ มาใช้กรดฟอร์มิกแทนกรดกำมะถันหรือว่ากรดซัลฟูริกค่ะ อันนี้ก็จะช่วยได้นะคะ อันที่สามก็คือให้ใส่ใจกับยางก้อนถ้วยค่ะ โดยเฉพาะในช่วงที่ใกล้ปิดกรีดจะมีน้ำมาก เนื้อน้อย การใช้กรดก็ต้องให้เหมาะสมนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำยางจับตัวค่ะ จับตัวได้ดีจะได้ลดปัญหาเกี่ยวกับจุลินทรีย์ที่จะมากินอาหารที่อยู่ในน้ำเซรั่มค่ะ ใครเห็นว่าความรู้นี้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไว้ในรายการโปรด เพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะ และถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริง สามารถมาเรียนรู้กับครูพิศมัยได้ค่ะ ครูพิศมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยาง ให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่ม เป็นคอร์สที่ครูพิศมัยตั้งใจมาก จะนำเอาความรู้ทั้งจากประสบการณ์การทำงาน และจากการทำสวนยางเองมาส่งต่อให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ได้นะคะ ไปกดลิงก์หรือว่ากดข้อความบอกว่าสนใจ ครูพิศมัยจะให้ราคาสำหรับ 10 คนแรกที่จองเข้ามาค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ เร่งหาความรู้ที่ถูกต้อง เร่งสร้างรายได้ดีกว่าค่ะ